อ่า
อ่าอะไรคะไม่สวัสดีเหรอคะ
<laughs> สวัสดีครับ
อืม
วันนี้เรามานำเสนอมีดแคมป์นะครับเป็นแคมป์ พก ใช้งานป้องกันตัว นะครับ เล่มนี้เป็นวัสดุเหล็ก ซับเก้านะครับ วัสดุเป็นเหล็กซับเก้า
ฉันลองทำนิ่งๆหน่อยจ้ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งบรรยายขนาดนะคะดิฉันขอ ถ่ายความเงางาม
เอาเงางาม
รูปทรงเชฟของมีดก่อนนะคะ
ครับผม
เอาเลยแค่บอกสเปคเลยค่ะ
สเปคเหรอครับ สเปคผมต้องขาวสวยหมวยอึม <laughs> ใบยาวห้านิ้วครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับ ด้ามยาว สี่จุดห้า นิ้วนะครับสันหนา ห้า มิล <laughs> ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งนะครับ <laughs> ได้ยัง
ด้ามประกบเนาะ
เป็นด้ามประกบครับอ่านี่นี่นี่
ดิฉันได้ยินสเปคแล้ว
อ่า
สงสัยมีดเล่มนี้ถ้าจะ อาจจะเกิดคดีก็ได้นะคะ
<laughs> แหมเราพูดถึงมีด
เอาเหรอ
ขาวสวย
แล้วมีดมันขาวสวยหมวยเอ็กยังไง
อ่า อ่ามันมันหุ่นมันดีเห็นไหมเนี่ยหุ่นมันดีเห็นไหมเนี่ย
เออเนาะก้น
อ่า
ก้นก็งอนด้วยเนาะ
อ่าจุดงอนเห็นไหมเนี่ย
เออเหมือนมดแดงเลย
ผมพูดถึงสเปค ผมพูดถึงสเปคมีด
ราคาเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง
เหล็กอะไรนะซ้ำย้ำอีกที
ซับเก้านะครับ
ค่ะ
เหล็กซับเก้า
ซับเก้านี่ดียังไงคะ
ซับเก้าดียังไงเหรอ
ค่ะ
เป็นเหล็กยอดนิยมตั้งแต่สมัยยุคโบราณมาแล้วนะครับเหล็กซับเก้าเนี่ยนะ
อ่า ก็
ก็แข็ง
อ่า
นะฮะแข็งทนคมนาน
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็อยู่ที่
ราคาจับต้องได้เนาะ
ราคาจับต้องได้นะครับง่ายๆ
ค่ะ
ไปเล่มต่อไป
อันนี้ใช้งานหนักได้ไหม
ได้ฟันไปเลยถ้าคุณมีแรงฟันนะครับ
อ๋อ
คือฟันไม้ฟันอะไรได้ปกติ
ค่ะ
นะครับ เล่มต่อไป
ค่ะ
นะครับพร้อมซองนะครับผม เล่มนี้เป็นเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับไม่เป็นสนิมอ่าเหล็กนี้เหล็กชนิดนี้จะไม่เป็นสนิมนะครับ ทรงแคม ใบยาวอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับ ห้าจุดสี่ นิ้ว อ่า ห้าจุดสี่ นิ้วใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว ด้ามอยู่ที่ ด้ามอยู่ที่ สี่จุดแปด นิ้ว สันหนาอยู่ที่ สี่ มิล อ่า
เป็นผิวสองสีเหรอ
อ่าผิวสองสีครับไม่เขาเรียกทิ้งผิวทิ้งผิวทิ้งผิวเหล็กครับ
อ่า
ผิวไฟทิ้งผิวไฟไว้
แต่ทำไมมีคมวาววิ้งด้วยล่ะคะ
อ๋อขัดขัดเฉพาะคม
ทำให้เป็นสองสี
อ่า
ก็คือทิ้งผิวนิดนึง
ขัดเฉพาะคม ครับ
แล้วก็ขัดวาววิ้งเป็นเงากระจกครึ่งหนึ่ง
อ่า ครับผมด้ามเป็นเขากวางนะครับ
ค่ะ อ่าเขากว้าง
ผังเขากวางทั้งหมดนะครับเห็นตรงนี้คือเขากวางทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
ผมทำเป็นท่อนท่อนท่อนให้มันให้ขั้นให้มันดูดูดูสวยๆหน่อย
ให้มันสวยเนาะไม่งั้นมันก็ทื่อๆใช่ไหมคะ
ถ้ามันอันเดียวยาวมันก็กระไรอยู่นั่น
แล้วมีกันมือ
นะครับ
ราคาค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
โอ้
รวมส่งนะครับหนึ่งหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับพร้อมส่ง
พร้อมซอง ทำงานหนักได้ไหมคะ
อันนี้เล่มถ้าเป็น เอ็น หกเก้าห้า นี่งานหนักมากไม่ได้นะครับ ก็ใช้พอแบบพอประมาณสับเล็กๆได้ แต่ไปฟันต้นไม้ต้นเป็นต้นไม่ได้หรอกมีดมันเล็ก <laughs> กิ่งเล็กๆอะไรพวกนี้ได้ไม่มีปัญหา
แต่ถ้ากิ่งกิ่งไม้ อ๋อ ค่ะ
ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง
ค่ะ
ครับผมเล่มต่อไป เช่นเดียวกันนะครับเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า อ่าแคมแคมเหมือนกันนะครับแต่หัว
เออ คนละทรง
อ่าหัวจะลงหัวตกเมื่อกี้หัวตรงนะครับสันตรงอันนี้สันลง
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้หัวเชิดเนาะ
หัวเชิดนะ
อันนี้สวยไปอีกแบบเนาะ
คนละแบบ
ค่ะ
วัสดุเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ใบยาวอยู่ที่ ห้าจุดสอง นะครับ ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ด้ามยาวอยู่ที่ สี่จุดหก สันหนาอยู่ที่ สี่ มิล เช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง
ค่ะ
อ่า
ความคมล่ะคะ
เป็นงาน ความคมเหรอ
ค่ะ
ยืมแขนแม่ค้าหน่อยได้ไหม
งั้นดิฉันเชื่อแล้วค่ะว่าความคมหายห่วงค่ะ
<laughs> เรื่องคมผมกล้ารับประกันนะครับถ้าไปถึงบ้านถ้าไปถึงท่านมือท่านแล้วถ้าบอกไปปัดอะไรไม่เข้า ท่านโยนทิ้งเลยครับ
ไม่ต้องโยนทิ้งค่ะ ส่งกลับมารับคมใหม่ค่ะ แสดงว่าช่างอาราอาจจะลืมขึ้นคมให้ค่ะ
<laughs> ไม้ ลืมเปิดคม
อ่า
แต่อันนี้คมชัวร์ครับคมชัวร์แน่นอน
ค่ะ
ก่อนส่งผมจะเช็คก่อนทุกเล่มครับผมเช็คหมด
อืม ค่ะ
วันนี้มีสามเล่มนะครับท่านไหนสนใจก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่ง รายละเอียดมาทาง ไลน์ หรือโทรมาก่อนนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะผม
อืม
ครับผมครับสำหรับ อี พี นี้
อย่าเพิ่งค่ะช่างอรัญคะขอขัดจังหวะนิดนึง
ก็ ว่า
มีท่าน เอฟ ซี ท่านลูกค้าใจดีค่ะ สอบถามมาว่า บางครั้งบางครั้งจะเจอ อี พี อื่น
อ๋อ
มันคือว่า
อ๋อโอเค
YouTube เนี่ยจะสลับ อี พี ไปเรื่อยๆนะคะ
อ่าใช่ใช่บางทีก็
จะมองเห็นไม่ไม่ครบเนาะ
เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
อ่า
อ่าบางท่านไปเห็นของเก่าละ
แล้วก็ไปไปเจอใส่ของเก่า แต่บางครั้งอ่ะ อาจจะมีอยู่ก็ได้นะคะ
บางครั้งของเก่าที่ว่า ออกไปนานแล้ว อาจจะมีอยู่ยังมีอยู่บางบางชิ้นยังมีอยู่บางเล่มยังมีอยู่สอบถามมาได้ครับ
ก็โทร โทรมาสอบถามก่อนเนาะ ค่ะ
หรือว่าถ้าไม่มีแล้วท่านแบบชอบแบบนี้ทำให้ใหม่ได้ไหมได้ครับ
ทำให้ใหม่ได้ไหม อ่า
ได้ครับถ้าวัสดุมีครบผมทำให้เลยนะครับ
นะคะ ค่ะ อ่า โอเค
ราคาส่วนราคาก็ต้องอยู่ที่ว่าวัสดุชุดใหม่หรือชุดเก่า
เหล็กราคาเหล็กก็
ก็จะ
ขึ้นไปไม่เยอะเนาะ
ขึ้นไม่เยอะ
หรือบางทีก็ถูกลงกว่าเดิมอีกใช่ไหมคะ
อ่ามันมันไม่มีถูกอะทุกวันนี้ทองยังขึ้นเลยทองขึ้นเรื่อยๆเลย
เอาเหรอ แต่เราก็
เหล็กก็ขึ้นแต่ผมก็พยายามจะให้ราคาเดิมพยายามจะราคาเดิมนะครับผม
จะพยายามสงวนราคาเดิม ค่ะ โอเค
ครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ